Bitcoin ดีดตัวขึ้นมาที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ครับ เกณฑ์ขึ้นมาจากจุด bottom ล่าสุดประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์โดยที่โครงสร้างภาพ week เนี่ยยังไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าภาพอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีมากนะครับ ทั้งโครงสร้างภาพ Daily ยังคงเป็นโครงสร้างฝั่งขาลง อี เอ็ม เอ Momentum ต่างๆครับ เช่น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาพ Weekly เนี่ยเราหลุดลงมาแล้ว ซึ่งในอดีตบ่งบอกถึงการเข้าสู่ bear market ครับ แล้วก็สัญญาณการเกิด Death Cross แนวต้านสำคัญต่างๆ Momentum ต่างๆ ที่เกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้น ต้องบอกว่า Bitcoin ต่อจากนี้เนี่ยนะครับ การที่จู่ๆที่เขาเนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงหรือรุนแรงอีกครั้ง หรือเรียกได้ว่าทำ all time high เนี่ยอาจจะยังเป็นเรื่องยาก ถ้าเรามองตามความเป็นจริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ซึ่งผมจะมาเจาะลึกให้ฟังกันครับว่าสถานการณ์ตลาดแบบนี้ หลังจากที่เฟดเนี่ยมีโอกาสจะลดอัตราดอกเบี้ยสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทิศทางของ crypto ต่อจากนี้จะเป็นยังไง เราจะวางแผนการลงทุนของเรายังไงให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุด เราฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และผมได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้ก็เริ่มมีการดีดตัวขึ้นมาที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ จริงๆต้องบอกว่าเรา sideway อยู่ในโซนนี้เนี่ยมาสักพักแล้วนะครับ ค่อนข้างน่าเบื่อเลย ผมเองก็ได้มีการเคลียร์ position ไปในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังคงถือ stable coin อยู่เต็มมือนะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าผมมองจังหวะในการดีดตัวชุดนี้เนี่ยนะครับ เป็นเพียงแค่จังหวะในการดีดตัวในภาพระยะสั้น เพื่อที่อาจจะพักตัวต่อได้ หรืออาจจะยังลงต่อได้นะครับ เพราะเหตุผลอะไรผมถึงมองอย่างนี้เดี๋ยวจะไปต่อเลยเพื่อได้ฟังกันนะครับ พร้อมทั้ง Bitcoin เองเนี่ยนะครับ โครงสร้างภาพใหญ่เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณการอ่อนแรงแล้วก็ภาพย่อยเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโครงสร้างขาลงที่ชัดเจน และก็เรายังคงมีแนวต้านสำคัญหลากหลายอย่าง ก็อยากจะมาเจาะลึกให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าการที่ผมมองลงต่อเนี่ยนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เป็นโอกาสของเรานะ ผมจะหาจังหวะในการช้อนต่อจากนี้ ซึ่งผมมองว่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนลองตั้งใจฟังเลยกันนะครับ เพื่อนๆครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเลยกันนะครับ เพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดของผมนะครับ ก็จะมีในการเข้ากลุ่มเทรดฟรีนะครับ ก็เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขอที่อยู่ที่หน้าจอนะครับ หรือคลิกที่ลิงก์สอดที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ ผมจะมีการแจกรางวัลในกลุ่มทุกๆเดือนนะครับ มากกว่า สี่หมื่น บาทเนี่ยได้รับแน่ๆ แล้วก็จะมีการแจกรางวัลในการเทรดด้วยนะครับ การแจกรางวัลเป็น iPhone ด้วยนะครับ แล้วก็รางวัลมากถึงหลักหลายหมื่นบาทอย่างแน่นอนนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นหลักแสนบาทต่อเดือนเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้ รวมถึงในฝั่งของสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ในฝั่งของจังหวะที่ผมจะกดเทรด คลาสในการสอนเทรด ระบบในการเทรดนะครับ และก็ Copy Trade นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่สอดที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์สอดอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มครับ และกดที่ Open a Ticket ตรงนี้ครับ จะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองนะครับแล้วสอบถามทีมงานได้เลยครับเช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับแล้วก็ในฝั่งของห้องทองคำเนี่ยเพื่อนๆก็เพียงแค่เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีกติกาในการห้องทองคำเช่นเดียวกันเพื่อนๆก็กดติดต่อแอดมินเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทองคำเนี่ยต้องบอกว่าเรา ที พี กันมารัวๆเลยนะครับก็จะมีแอดมินคุณนนท์นะครับเขาคอยวางแผนเทรดให้แล้วก็มีบทวิเคราะห์ต่างๆในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์เพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูได้นะครับก็เห็นว่านะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ถึงจุด ที พี แล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งของภาวะโดยรวมของตลาดกันหน่อยแล้วกันนะครับจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยในภาพ week เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการวิ่งของ Bitcoin เนี่ยจะมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นในภาพ week นะครับทั้งในภาพ week และก็ภาพ daily เกิดขึ้นด้วยนะพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับในอดีตปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ Bitcoin ก็กลับเข้าสู่ bear market มีการล่วงหลุดในฝั่งของจุดกึ่งกลางของ flag นะครับในชุดนี้เห็นไหมครับล่วงลงมาทดสอบขอบล่างแล้วขึ้นไปไม่ผ่านจุดกึ่งกลางสุดท้ายแล้วเขาเข้าสู่ bear market ในช่วงปัจจุบันครับเห็นได้ว่าเรามีการร่วงหลุดจุดกึ่งกลางมาแล้วนะครับแสดงว่าโอกาสที่เป็นไปได้จริงก็คือการขึ้นไป pull back ทดสอบแนวต้านสำคัญของจุดกึ่งกลางของ Channel Sideway ขาขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเบรกได้แน่นอนโอกาสที่จะกลับเข้าสู่ all time high ยังคงมีผมบอกไปแล้วว่าเรายังไม่ได้เสียโครงสร้างฝั่งขาขึ้นเพียงแค่ว่าโมเมนตัมเนี่ยไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วฉะนั้นแล้วเรามองตามความเป็นจริงไปก่อนก็คือโอกาสที่จะ pull back ไปหาจุดกึ่งกลางก็คือประมาณหลักแสนเหรียญนั่นเองนะครับนี่เรามาดูในฝั่งของสัญญาณการกลับตัวของ Bitcoin สัญญาณที่ดีกันบ้างนะครับโอกาสอะไรที่ Bitcoin อาจจะมีการดีตัวต่อจากนี้ได้บ้างนะครับก็คือสัญญาณ Hidden Bullish Divergence นั่นเองนะครับก็เป็นสัญญาณการขัดแย้งกันหรือสัญญาณที่ Bitcoin เนี่ยอาจจะเกิดการ กลับตัวหรือการดีดตัวในภาพระยะสั้นเกิดขึ้นได้บ้างนะครับก็เฝ้าจับตา Bitcoin ต่อจากนี้เลยกันนะครับที่เรามาดูกันครับในฝั่งของนักวิเคราะห์เขาได้มองว่า Bitcoin ในปีปีนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวแตะแสนเหรียญมากถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่ง Bitcoin เองเนี่ยนะครับก็มีการเก็งขึ้นมาประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากจุด bottom ล่าสุดโอกาสดีหลากหลายอย่างเลยกันนะครับที่ Bitcoin อาจจะดีดตัวได้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับประธานเฟดคนใหม่ซึ่งอาจจะต้องรอคุณพาเวลเนี่ยนะครับเขาลงจากตำแหน่งนะครับประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับก็อีกไม่นานเกินรอด้วยกันซึ่งมีข่าวนะหูว่าประธานเฟดคนใหม่เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเรียกได้ว่าสนับสนุน crypto หรือเรียกได้ว่าผ่อนคลายนโยบายเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับนี่อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ crypto ในปีปีหน้าน่าเฝ้าจับตาซึ่งจริงๆแล้วเรามาดูตามโครงสร้างตามความเป็นจริงเพื่อนๆก็จะเห็นว่า Bitcoin เองแล้วเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้มีการ break high ก่อนหน้าแต่อย่างใดนะครับ อี เอ็ม เอ ต่างๆก็ยังไม่ได้มีการเบรกใช่แล้วการที่ Bitcoin ดีตัวสู่แนวต้านเนี่ยยังคงมีอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นแนวต้านที่ เก้าหมื่นสองพัน ถึง เก้าหมื่นสี่พัน แล้วก็หลังจากนั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับซึ่งการที่ Bitcoin เนี่ยจะเริ่ม confirm การกลับตัวเนี่ยต้องบอกว่าจะต้องมีการเบรกกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาพ week ให้ได้ก่อนนะครับจะเป็นจุดไหนเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกให้ฟังหรือเอาง่ายครับในฝั่ง on-chain เพิ่มเติมเนี่ยการที่ Bitcoin จะกลับตัวไปเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงได้จะต้องมีการกลับไปยืนเหนือ Short Term Hodl ครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์โดยประมาณถ้ายังกลับไปยืนแบบเต็มๆแท่งไม่ได้นั่นหมายความว่า Bitcoin ถึงแม้จะเป็นการดีดตัวจะเป็นการดีดตัวบนแนวโน้มขาลง ต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าจับตาก็คือจะเป็นสภาพคล่องในวันที่ สิบ ธันวาคมเลยกันนะครับที่เฟดอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยแต่ก็จะเห็นได้ว่าการประกาศดอกเบี้ยล่าสุดนะครับก็ไม่ได้ทำให้ Bitcoin เนี่ยดีดตัวอะไรเลยสุดท้ายแล้ว Bitcoin ร่วงซะด้วยซ้ำนะครับก็ผมมองว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้สำคัญสำหรับผมแล้วนะครับอาจจะไปรอคุณพาเวลเนี่ยโดนลงจากตำแหน่งในปีหน้าเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ค่อยไปว่าอีกทีนึงซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องข่าวมากมายนักนะครับผมก็เทรดตามระบบและก็ตามเทคนิคเป็นหลักซะมากกว่าของภาวะอารมณ์จาก Fear and Greed Index ครับยังคงอยู่ในภาวะที่มีความกลัวอยู่ซึ่งผมยังคงมองเป็นโอกาสทั้งหมดนะครับตั้งแต่ Bitcoin ต่อจากนี้ลงไปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังมุมมองของผมกันบ้างนะครับว่าผมมองยังไงเพื่อนๆครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกันนะครับในฝั่ง Bitcoin เองเนี่ยผมบอกมาแล้วว่ามีสัญญาณ Hidden Bullish Divergence เกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ยสูงขึ้นโมเมนตัมเนี่ยต่ำลงนะครับและจะเห็นว่าทำไมผมถึงบอกว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Bitcoin ครับมีการเกณฑ์ขึ้นมานะครับเบรกทะลุในฝั่งของกรอบ นะครับออกมาทะลุโซนสีเขียวออกมานะครับบ่งบอกถึงแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงเพราะว่าจะเป็นแม่เหล็กที่ผลักดันออกไปนะครับก็เห็นว่าพอลงมาแตะเขาเด้งขึ้นต่อลงมาแตะเด้งขึ้นต่อแต่เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเขาปิดหลุด ครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาอาจจะขึ้นไปทดสอบจุดกึ่งกลางและก็ขอบบนขอบบนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน นะครับ ต้องเบรกทะลุให้ได้ยืนเหนือให้ได้ถึงจะกลับไปเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงอีกครั้งจะได้เป็นแรงผลักดันทะลุออกไปอีกครั้งฉะนั้นแล้วแนวต้านของเรายังมีอีกเยอะครับหนึ่งในนั้นก็คือ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์และก็ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบจากสัญญาณการกลับตัวของ Hidden Bullish Divergence ในภาพ week ตรงนี้ครับทีนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของสัญญาณอื่นกันบ้างครับก็คือสัญญาณจาก อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาพ week เมื่อ Bitcoin มีการไปหลุดนะครับก็บ่งบอกถึงโอกาสที่จะจบรอบมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นได้จากตัวอย่างตรงนี้จะเป็นเพียงแค่จังหวะในการขึ้นไป pull back แล้วลงต่อเท่านั้นฉะนั้นนี้ระมัดระวังนะครับการขึ้นไป pull back แล้วลงต่อเท่านั้นแสดงว่าถ้า Bitcoin ยังไม่สามารถเบรกทะลุกลับไปยืนเหนือนะครับ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์หรือเอาง่ายๆครับยืนเหนือ short term model ก็ได้ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ให้ได้ถ้ากลับไปยืนแบบเต็มแท่งไม่ได้การที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงก็จะไม่เกิดขึ้นนะเราล่วงหลุดลงมาแล้วเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยหลุดลงมาชัดเจนเลยเห็นไหม trend line ขาขึ้นในชุดนี้ผักไม่เคยหลุดเลยครับ trend line ที่ผมตีเอาไว้เห็นไหมสุดท้ายไปหลุดแล้ว นะเป็นการ confirm การหลุด Head and Shoulder หรือเปล่าเลยซ้ายหัวเนี่ยจะเป็นไหล่ขวาก็ได้แล้วลงต่อแบบนี้ฉะนั้นเราระมัดระวังนะครับว่านี่อาจจะเป็นการเข้าสู่การจบรอบแต่ว่าเราสามารถมองถึงโอกาสได้ครับก็คือจังหวะที่เราจะหาจังหวะในการลงทุนนะครับในให้ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตก็คือจังหวะในการ pull back เนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆนั้นเราไม่ได้มองแบบเวอร์วังมากมองตามความเป็นจริงนะครับเรามาเจาะลึกกันต่อในภาพย่อยผมอาจจะไปเร็วมาเร็วหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเสียงผมไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปพักผ่อนต่อด้วย ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยนะครับในภาพย่อยเนี่ยไม่เห็นว่าการวิ่ง sideway ใน channel ขาขึ้นแบบนี้นะครับมันเป็นการวิ่งในกรอบของเหมือน rising wedge หรือ bear flag นั่นคือในฝั่งของ pattern ที่จะปรับตัวลงต่อนะครับก็เห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ย sideway ไป channel ขาขึ้นค่อนข้างชัดเจน มองเป็นในฝั่งของ flag หรือ rising wedge ได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งผมก็เลยรอจังหวะในการเทรดฝั่งขาลงของ Bitcoin อยู่นะครับหรือเอาง่ายๆครับถ้า Bitcoin จะขึ้นไปเลยก็ได้ ผมจะยอมซื้อแพงกว่าคนอื่นนะครับแต่นะครับจนกว่าว่า Bitcoin เนี่ยจะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับก็คือนะครับ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นในภาพสี่ชั่วโมงจะต้องมีการตัดกันขึ้นทั้งหมดก่อน แล้วสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ใครที่มีของอยู่ก็แค่ถือต่อไป หลุดกรอบ sideway ชุดนี้เนี่ยอาจจะเกิดการพักตัวแรงได้ หรือหลุดกรอบ trend line ขาขึ้นในชุดนี้ อาจจะเกิดการพักตัวลงมารุนแรงได้ก็ระมัดระวังนะครับรุนแรงที่ผมว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงมากมายนะก็คือผมหมายถึงการที่ Bitcoin เนี่ย ควรจะต้องมีการทำ low ใหม่เกิดขึ้น เพราะว่าเห็นไหมครับว่าการ sideway ชุดนี้ในภาพย่อยเนี่ยนะครับถ้าเราดูในภาพ daily เนี่ยจะเป็นการขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญของ อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงๆ แล้วเราก็ร่วงลงมาชุดนี้ นี่ขึ้นมาทดสอบอีกรอบ อาจจะเป็นการร่วงลงต่อก็ได้ครับ high ล่าสุด high ล่าสุดยังไม่ได้มีการ break เลย low ล่าสุด low ล่าสุด นี่เป็นโครงสร้าง Dow Theory ที่เป็นขาลงทั้งหมดเลยนะครับจริงแล้วผมได้บอกเพื่อนๆในกลุ่มไปอยู่เสมอว่าผมมองว่า Bitcoin เนี่ยจังหวะแถวๆเนี่ยการที่ Sto ลงมาโซน oversold ลึกๆเนี่ยหรือมีแรงขายมากจนเกินไปเนี่ยจะมีคนที่ต้องการของอยู่ แต่ผมจะไม่ถนัดจังหวะเทรดรูปแบบนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่แบบนี้ ใครได้ติดตามคลิปของผมก็จะเห็นว่าผมเคยพูดว่า Bitcoin จะมีจังหวะที่ pull back แบบนี้ เพื่อที่จะย่ออีกรอบหนึ่งนะครับแล้ว confirm สัญญาณ divergence ฉะนั้นแล้วชุดนี้ผมจะมองเหมือนกันขึ้นไปแล้วย่ออีกรอบหนึ่งนะครับจะมี divergence ไหมหรือไม่มีผมไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดก็คือควรจะต้องมีการทำ lower low ใหม่เพื่อ confirm divergence ก็จะเป็นจังหวะที่ผมถนัดในการเทรดมากกว่า นะครับถ้าผมตกรถผมไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมเนี่ยระบบของผมเนี่ยเป็นระบบที่จะเข้าแพงกว่าคนอื่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องปกติ แต่ผมอ่ะไม่อยากจะช้อนในภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้ ถ้าผมไม่ได้มั่นใจจริงๆ ผมก็เลยยังคงทับมือ wait and see เราดูตลาดแล้วก็รอเทรดตามระบบของผมไปก่อนนะครับฉะนั้นผมจะมองว่าผมจะยังคงโฟกัสในการเทรด รอเด้ง S ต่อไป ซึ่งก็จะเป็นการรอแถวๆช่วงโซนนี้ครับ แล้วก็จุด ที พี ของผมเนี่ยจะเป็นแถวๆช่วง low เดิมเลยก็หลุด low ลงมา ก็จะโฟกัสในการ ที พี ฝั่งขาลง นะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนถ้า Bitcoin เริ่มมีการย่อตัวลงมาเกิดขึ้น ผมจะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้น ดึงแผนฝั่งขาขึ้นกลับมา เอาฝั่งขาลงเนี่ยดึงออกไปซะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจว่าจังหวะไหนผมจะทำอะไร ผมจะเทรดฝั่งขาขึ้นตอนไหน ผมจะเทรดฝั่งขาลงตอนไหน นี่คือวิธีคิดและก็วิธีการเทรดของผมนะครับ ผมเทรดประมาณนี้ โอเค นี้มาดูกันต่อในฝั่งของ altcoin กันบ้างก็คือ ethereum นะครับ จริงๆแล้ว ethereum เนี่ยนะครับก็แอบดูดีกว่า Bitcoin นะ เพราะว่า ethereum เนี่ยภาพ week เนี่ยนะครับยังคงพักตัวได้ดีนะครับที่ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว ethereum เป็นหนึ่งเหรียญที่น่าเฝ้าจับตาอาจจะดีตัวได้ดีมากกว่า Bitcoin ก็ได้ เห็นได้จากว่า ethereum ของ Flow ของ อี ที เอฟ เนี่ยนะครับมีสถาบันไล่เก็บ สี่ วันติดต่อแล้วด้วย แล้วก็สัญญาณจริงๆ แล้วการพักตัวโครงสร้างของ ethereum เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุด sideway นะ เพราะว่า low ล่าสุดเนี่ยมีการหลุด high มีการเบรกออกไป ฉะนั้นแล้วตรงนี้อาจจะเป็นการ break high ได้เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นการไม่ break high ก็ได้ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุด sideway ชัดเจนนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเราลองตี trend line แบบนี้ แบบนี้เห็นไหมครับ อาจจะเป็นการดีดตัวไปแบบนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ก็รอดูด้วยกันสิ่งสำคัญเลยคือ เราไม่รู้หรอกว่าจะดีดตัวไปถึงไหน เรารู้แค่ว่าอยู่แถวนี้เราจะช้อนหรือไม่ช้อนจะ cut loss ตรงไหนสำหรับ ethereum เป็นหนึ่งเหรียญเอาคอยที่น่าจับตาอะไรกันนะครับต่อที่ในฝั่งของ บี เอ็น บี เลยกันนะครับ บี เอ็น บี ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมมองว่าน่าจับตาเหมือนกันเนื่องจากโครงสร้างในภาพ week ยังไม่ได้เสีย ไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวเลยก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนเหนือศูนย์แตกต่างจาก Bitcoin ที่ Bitcoin เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำศูนย์แล้วจุดนี้ บี เอ็น บี ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่น่าจับตาเช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมไปวางแผนเพิ่มเติมในฝั่งของ บี เอ็น บี กันด้วยนะก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ผม list เอาไว้เพิ่มเติมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดเทรดนะ list เอาไว้ในกลุ่มนะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมจังหวะในการกดเทรดต่างๆ คลาสในการสอนเทรด Copy Trade นะครับที่เอาไว้กระจายความเสี่ยง เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูได้นะครับในฝั่งของแผนเทรด spot แผนเทรด future ผมอัปเดตชัดเจนครับจุดไหนที่ผมจะกดผมบอกในนี้ทั้งหมดเลยนะครับแบบเรียลไทม์เพียงแค่นะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่สอนที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ resource ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับหลังจากนั้นกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม และกดที่ Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมา ให้เพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองนะครับแล้วก็สอบถามทีมงานได้เลยนะครับแล้วก็ในห้องทองคำเช่นเดียวกันครับเลื่อนมาที่ Discord ด้านล่างนะครับก็จะมีการติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มทองคำอยู่นะครับเพียงแค่เทรดผ่านทางลิงก์ เอ็กซ์ เอ็ม ที่อยู่ใต้คลิปนะครับห้องทองคำต้องบอกว่าเรา ที พี กันมาทั้งสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์นี้สามารถตามมาดูความเป็นจริงได้นะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่าแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆอย่างละเอียดในทุกๆวันสามารถตามเข้ามาฟังกันได้ครับเพื่อนๆครับทองคำล่าสุดในภาพย่อยเนี่ยก็เริ่มมีการ break out นะครับในกรอบ sideway ชุดนี้แล้วเห็นไหมครับกรอบ sideway ในฝั่งของ ascending triangle ครับ ascending triangle เนี่ยเป็น condition ต่อเนื่องที่จะไปต่อได้ฉะนั้นชุดนี้เนี่ยการลองมา throw back แบบนี้ผมจะมองโอกาสที่ทองคำจะยังไปต่อได้นะครับอีกสักหนึ่ง high หรือมีการ break high ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับจุด cut ก็จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับผมจะมองว่าการเทรดประมาณนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจสัญญาณโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นก็มองว่าการเทรดฝั่งขาขึ้นหรือย่อแล้ว follow trade ฝั่งหน้า B เนี่ยก็จะเหมาะสมซะมากกว่านะครับผมก็มองแผนเทรดประมาณนี้เพื่อนๆสามารถมาติดตามอัปเดตแผนเทรดแบบเรียลไทม์ได้ที่ Discord ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับในคลิปนี้หวังว่าข้อมูลของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ